いたいた。いたいた。いたいた。อันนี้จะเป็นที่จอดรถที่เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ก็ขับเข้าไปเลยเนาะ ขับเข้าไปนะคะ แล้วก็เครื่องเขาก็จะ ขนรถเอาไปวางไว้เนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมารับ พอมารับนะคะ เขาก็จะมีการ์ด มีบัตรจอดรถเนาะ แล้วก็เราก็มารอข้างล่างค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเอารถของเรา ออกมาให้เนาะ อันนี้ก็ค่าที่จอดรถนะคะ สองพัน เยนก็ประมาณ หกร้อย บาทนะคะ แต่ว่า สามสิบ นาทีก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนาะ อืม เคจี ตอนนี้เราอยู่กันที่แถวแถวฮาราจูกุนะคะ <laughs> อืม นี่นะคะ เขามีป้ายว่า ไม่สูบบุหรี่ตรงนี้เนาะ 寒いよね。ถนนเส้นนี้ก็ที่ช้อปปิ้งเยอะมากๆเลยนะคะ ใช่โก เนาะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นซาร่านะคะ เส้นนี้น่าหลายๆคนน่าจะเคยมาแล้วเนาะ 寒い。いきなり寒くなってきたもん。さっきが暖かかった。寒い。ケイジ寒そう。あ、ショップナイキ。
ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะทุกคน ข้างในโล่งมาก นี่โตก็いないね。ในช็อปไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็เดินผ่านไปผ่านมาเฉยๆเนาะไฟเขียวแล้วตึ๊ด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 อันนี้สถานีรถไฟ
何色違うっしょ。てか今日松尾通ってきた。
สถานีรถไฟฮาราจูกุนะคะ เป็นตึกใหม่เนาะ Let's go ถึงแล้วนะคะ เราเดินจากที่จอดรถมาประมาณ ห้า นาทีเนาะ เวลาเปิดนะคะ เปิด หกโมงเช้า ยี่สิบ นาทีเนาะ แล้วก็ปิด สี่โมงเย็น ห้าสิบ นาทีนะคะ อุ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ คือเสาโทริไม้ ป๊าป๊ามีร้านกาแฟ คาเฟ่ น่ารักเชียวค่ะ
ママ、おてて。ほら、ここ、行きたい、ここ。
行きたい。綺麗สวยมากเลย แม่เคจิเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะทุกคน
いっぱい公
มาอยู่สองปีสามปีแล้วเนาะ
園、いっぱい公園、いっぱい公
ไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะไปแต่ต่างจังหวัด
園、いっぱい公園行きたい、
ในโตเกียวก็ยังเที่ยวไม่ทั่วนะคะ
ここ。ね。
เสาโทริใหญ่มาก
ほら、坂道。
มีใครจำได้ไหมคะคนที่มา
ほら、じゃあ行ってみるね。
อ่า ลงสถานีฮาราจูกุเนาะ แล้วก็เข้ามาที่นี่นะคะ น่าจะเคย อ่ะ เมจิจินกุนะคะ
そう。
เมจิจินกุ เนาะ อันนี้ก็เป็นวัดนะคะ ที่ลงจากสถานีฮาราจูกุแล้วก็เข้ามาในวัดได้เลยเนาะ ใหญ่มากเนี่ยนะคะ คนญี่ปุ่นเขาก็จะโค้งขอบคุณนะคะ ที่ได้มาเยือนเนาะ
また聞こえる？
これあっちは駅だからね。
あっちもあっちも。
おお、川、ほら川。
本当だมีแม่น้ำน้อยๆด้วย
じゃあ、じゃあ渡ってみよう。
よいしょ。
おお、きれい。
綺麗だね。
もうカラスはもうやだ。
怖い？
公園行きたい。
ใช
一回公園。ね。
่ สวยมากๆเลยค่ะทุกคน แม่เคจิคิดว่าต้องมีเพื่อนๆหลายๆคนเคยมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้แน่ๆเลย มีใครจำได้ไหมเอ่ย แม่เคจิเพิ่งเคยมานะคะ สวยมาก ทางเดินที่นี่ก็สวยมากๆเลยนะคะ ถ้าแดดดีๆเนี่ยก็จะเขียว เขียวชอุ่มเลยเนาะ แล้วก็ เอ่อ แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครึ้มๆนะคะ เพราะว่าแสงไม่พอเนาะ
ね、かっこいいな。
เท่มาก いくらこれ
にまん。
เอ่อหกพันบาทนะคะ สวยมากเลยอ่ะ
安いよ。タイで買っ、タイだったら多分いちまんごせんバーツ。
อืม สวยมากๆเลยค่ะ
よんまんはんパン
มีสีดำกับสีแดงเนาะ
ね。
อันนี้สีแดง ราคาเดียวกันไหม หกร้อยเออหกพันบาทเท่ากันนะคะ
じゃあ、このマグロお肉。
うん。
これはタイ語？
タイ語だよ。
タイ語？
ほら。
そう。
いっぱいある。やめてやめて。ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็สี่ทุ่มแล้วเนาะ จิก็ได้ไปซื้อของมาตุนไว้นะคะ แล้วก็ได้ผักสดได้อะไรมาเยอะแยะเลยเนาะ เดี๋ยวมาเปิดถุงช้อปปิ้งกันค่ะ อันแรกนะคะ ถั่วพลูเนาะ สอง อันนี้ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เยนนะ เดี๋ยวแม่เคจิจะขึ้นเป็นเงินบาทให้ข้างใต้นะคะ ตรงคำบรรยายเนาะ อันนี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ เยนนะคะ เป็นถั่วพลูเนาะ ก็ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ชะอมค่ะ ชะอม นี่นะคะ ชะอม แล้วก็มีผักชีนะคะ นี่ผักชีเนาะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไปแช่แข็งไว้เนาะ ก็จะได้กินได้นานๆนะคะ นี่มะละกอ สี่ร้อยสิบสอง เยนค่ะ แล้วก็ นี่ นี่สะเดานะคะ สะเดา สะเดา ห้าร้อยยี่สิบห้า เยนนะคะ หอมแดงนะคะ นี่ หอมแดงก็ได้ประมาณ สิบห้า หัวได้ไหมเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะ นี่ก็จะเป็นพริกแห้งนะคะ ไว้ตำ เอาไว้ทำส้มตำเนาะ พริกแห้งแพ็คหนึ่งก็ สี่ร้อยสี่สิบห้า เยนนะคะ แล้วก็นี่แคบหมู แคบหมู สามร้อยห้าสิบ เยน นี่นะคะ แล้วก็มี อันนี้จะเป็นหนังไก่ทอดนะคะ หนังไก่ทอด เอาไว้กินกับส้มตำเนาะ สามร้อยห้าสิบ เยนเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีกุ้งแห้งนะคะ สามร้อยเก้าสิบแปด เยนเนาะ แป้งนะคะ สำหรับทำไก่ทอดรสเผ็ดนะคะ น้ำพริกปลาร้าสับนะคะ มีรสดีเนาะ เอาไว้ใส่เวลาทำต้มผัดแกงทอดนะคะ ที่เป็นอาหารไทยๆเนาะ ถ้าเป็นอาหารญี่ปุ่นแม่เคจิก็จะไม่ ไม่ได้ใช้นะคะ ก็ใช้ทำอาหารไทยโดยเฉพาะเนาะ แล้วก็จะมี อ่า นี่มะขามเปียกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเป็นเพจเป็นที่แบบเขาคั้นมาแล้วนะคะ เราสามารถตักใส่ได้เลยเนาะ แม่เคจิก็ชอบเอามาใส่ส้มตำนะคะ แล้วก็จะมี อ่า น้ำปลาตาคนแบกกุ้งนะคะ แม่เคจิชอบยี่ห้อนี้มากเนาะ น้ำปลาร้าหม่ำ แล้วก็ปลาร้าปรุงสุกนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ นี่นะคะ ก็คือซื้อมาสองอย่างเนาะ ก็แล้วแต่อารมณ์นะคะว่าจะใส่อันไหนเนาะ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นขนมเข่งนะคะ นี่ขนมอันนี้นะคะ อยากกินมากเนาะ นี่แม่เคจิชอบมาก ไปซื้อของร้านไทยวันนี้นะคะ ก็ใช้เงินไปแปด แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ เยนนะคะ ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทเนาะ ก็สามารถกินได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ เพราะแม่เคจิกินอาหารไทยไม่เปลืองเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะกินอาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เอาอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมา อ่า ผสมมาดัดแปลงนะคะ ทำเป็นอาหารไทยเนาะ ก็เลยไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แค่เครื่องปรุงเนาะ วัตถุดิบต่างๆ ก็ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ต อ่า ของญี่ปุ่นได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็ อ่า เป็นกำลังใจให้แม่เคจินะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ